ปิดเพลงกันก่อน
รู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้สัส
ซับสไครบ์
อ่ะกาย
Wake me up Wake me up อ่ะมายัง
มา
create ใช่ป่ะ
ไหนไม่เข้าได้เลยเข้าไงอ่ะ
เออทุกคนจอยกดเข้าที่จอย
อ่ะจอยอ่ะจอย
รูป
อ่า
ต้องมี
อะไรบ้าง
มันจะมีโค้ดได้ไข่โค้ดได้ใส่ใช่ไหม
จอย
รูปอะไรบ้าง
อืม
เออเอารูปเบคอนอันแรก
เออ
เบคอนอันไหนอ่ะ
อันไหนอ่ะ
เบคอนเอ้า
เบคอนอ่ะ
นี่ไง
มึงเรียกเบคอนเหรอ
เบค
ต้นแดง
เบคอนอันเดียวต่อไปก็คือผักชี เข้ามา
มันได้อย่างเงี้ยนะ
เออเขานี่ครบแล้วใช่ป่ะสี่คนใช่ป่ะ
อ่ะเข้าละ
เออ
กดเลยนะเชฟ
ในการเชื่อมันเกลียดการเข้าห้องอย่างนี้เชื่อเลย
เชฟทุกคนครบนะครับ นี่นะครับวิธีการเล่นนะครับก็คือ
อะไรอะ
ordering your kitchen อ่า
show you in
แล้วแล้วกดไง
กลางอะไรอะการเดียนเหรอ
ก็คืออาหารมันจะ
กูได้ขนมปังอ่ะ
วนวนไปเรื่อยๆแค่นั้นนะไอ้ไอ้บูมอธิบายดีกว่าบูมเอออังกฤษอะแปลดิแปลดิ
กูได้ขนมปังอ่ะ
อ๋อกูเป็นไข่อ่ะกูโชว์กูโชว์วัตถุดิบ
เอ้ากูได้เห็ดอ่ะ
อ่ะ
กับเชฟเชฟ
กูได้เห็ด
อ่ะแล้วกูอ่ะ
อ้าวกูหลุดเลยสัตว์
<laughs> เอาไว้ไว้ไว้ เด็กเลย
วัด
เออ
เซนติเมตร
มาเลือกดิเป็นอะไรกันนะ
เอ้ากูเลือกไม่ได้
ไม่
อ่ะ
กูเป็นกุ้งอ่ะ
เวิร์กไม่ได้
กูเป็นคนอ่ะอ่ะอ่ะ
กูเป็น กูเป็นไข่
กุ้งอ่ะ
กูเป็นไข่
คือกุ้งแล้วมันก็บอก
เฮ้ยเขามีให้ New Chef ต้อง tutorial ก่อนไปเรียนที่โรงเรียนฝึกอาหารมั่วพวกเราเก่งพอวะ
show you in อะไร in oven เหรอ
ตาอะไรละกัน
อินกิเดียน
ต้องมาแล้วอ่ะ
อุ้ยมาเร็ว
อะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาผักชีไหมกู
ฮะ
ใครอยู่ข้างกูอะ
อ๋อเชี่ย
เมื่อ
ใครคือเพชรซีอะ
กี้ส่งอะโวคาโดมาแล้วอ่ะใครได้อะโวคาโดไปเมื่อกี้
เอ้ยส่งแล้วส่งส่งผักให้กูผักชีจะส่งเอ้ย
กูได้อะโวคาโดอ่ะ อะไรอ่ะ ส่งยังไงอ่ะเอาไปเอาไป
ตอนนี้ต้องขึ้นจัดอาหารแล้วนะครับเชฟเฮ้ย
เล่นไงล่ะ
เอ้ยเขาส่งอะ
เออ
เฮ้ย
โวคาโดมาให้เนี่ย
ผักชีมาสวยส่งแล้วเอ้ยอะโวคาโดมา
ครับเชฟ
เอาเสิร์ฟไงอะ
ผักชีหน่อย
เฮ้ยเสิร์ฟไปเอ้ยใครเสิร์ฟใครมีหน้าที่เสิร์ฟอะเสิร์ฟไงอะมันกดเสิร์ฟยังไงวะ
ครับเชฟ เสิร์ฟไงอ่ะเสิร์ฟดิเอาไปเอาไป
ไว้ไว้ที่จานวางไว้ที่จานแล้วก็เลือกเลือกบางบน
เอา เอาอะโวคาโดให้กูเอาอะโวคาโดไหมกูเอาอะโวคาโดไหมกูอะโวคาโดอะโวคาโด
เดินไปข้างบน ปึ๊บปึ๊บ ไม่อะโวคาโดไม่กูอะโวคาโดไม่กูไม่เอาอันนี้
กูก็มีอะโวคาโด
เอาเอาแครอทมาแครอทมาเอานี่มาเจ้ย
หมดอาหารหมดเวลาแล้วว่ามันหมดเวลาแล้วว่า
เอาคาโดอีกแล้วสัตว์
กูต้องการอะโวคาโดเชฟ เชฟ
โอ
เอาข้าวโพด
เอาอะ
้
มาข้าวโพด
โวคาโด
เอาถั่วถั่วฝักยาว
ข้าวโพดข้าวโพด
มา
มาเอออึ๊บส่งเอ้า
ข้าวโพด ข้าวโพดมาข้าวโพด
มาแม่นไอ้นี่เลยอะ
ขอข้าวโพดหน่อยข้าวโพดข้าวโพด
เอาอะโวคาโด
อะโวคาโดสวย
ขอมะนาวเอออ๋อมันต้องรวมกันเอ้ยขอถั่ว
ขอข้าวโพดหน่อยข้าวโพด ขอข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดเหลืองข้าวโพดฮัลโหล
ขอถั่ว
เอากูส่งไปไม่
ฮัลโหล
ผมเริ่มขึ้นอาหารผมเริ่มขึ้น
ได้อ่ะ
เอาว่างมาให้หน่อย
อาหารต้องขึ้นจานแล้วขอถั่วผมมีเอาข้าวโพดใครเอาข้าวโพดเอา
ขอข้าวโพดหน่อยข้าวโพดอ่ะข้าวโพดอ่ะ กูกู
ข้าวโพดเอาไปข้าวโพดไปข้าวโพดไปกูไม่รู้เอาไปไปหมดเลย
ส่งข้าวโพดไปแล้วใครอยู่เพใครอยู่ทางขวากูอะเฮ้ยอะโวคาโดใครเอาส่งไป
กูขอข้าวโพดหน่อย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยไม่เอาเอาถั่วเฮ้ยขอมะนาวหน่อย
เอ้า กูต้องอ่ะ เอาชีสมาใช่ไหมกู
เอา
ขอมะนาว
เอาชีสมา
เอาชีสเอาชีสเอา
อาชีพไปแล้ว
เอาคาโดหน่อย
ชีสขึ้นไหมกู
ส่งไปแล้ว
ส่งคาโดมาหน่อย
ส่งชีพไปแล้ว ขอมะนาว
เอ๊ะ
เออกูส่งแล้วกูส่งแล้วกูส่งแล้วเออ
ขอมะนาวหน่อยน้องขอมะนาวหน่อยขอมะนาวหน่อย
ส่งชีสมาให้ใครใครได้ชีสอะเมื่อกี้ใครได้ชีสอะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้เอาไปเอาไปเอาไปให้หมดเอาไปหมดเอาไปหมดเอาข้าวโพดมาเอาข้าวโพดมาเอาข้าวโพดไม่กูข้าวโพดไม่กูไม่รู้
ขอมะนาวขอมะนาวไม่เอาถั่วขอมะนาว
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
กูขอมะนาวจานพวกมึงเยอะเลยขนาดนั้น
ใครส่งอะไรมาให้เยอะจังเลย
โอ
ข้าวโพ้ดไอ้ผักชีกูไม่เอาผักชีไม่เอาอะโวคาโด
กูขอผักชีกูขอผักชี
ไม่เอาเออสวยข้าวโพด
เฮ้ยแล้วใครส่งมาให้กูเยอะจังเลย
กูขอผักชี กูขอผักชี
อะโวคาโด
เลิกส่งเลิก
อะไรอะไร
อะโวคาโด
ส่ง
เน่าๆแหละ ขอผักชี
อะโวคาโดมาอะโวคาโดอะโวคาโด
เอาผักชีไหมกู ไม่เอาข้าวโพดเอาผักชีไหมกู
อะโวคาโดมา
เหี้ยขึ้นไป
อะโวคาโดมา
เอา
ดูอะโว
เอาผักชี
ไว้เอาไว้
คาโดมา
ไหมกู
อะโวคาโดมาเออโอ้ยเหี้ย
โอ้โห
อันนี้ดำๆนี่คืออะไรอ่ะคืออันนี้กูดิ
โอ้
ของเน่า
เอากูดิ
โอ้
ผักชีไหมกู
เออ
เอาผักชีไหมก
อุ้ย
ู
ทำไมของเฮ้ยเอาเอาเอาเลมอนมาให้กูดิเอาเลมอน
เอาผักชีไหมกู
กูต้องการสีดำอ่ะ
ให้กูดิ
แล้วใครไม่ส่งให้กู
ต้องการสีดำอ่ะ
เอาเลมอนให้กู
เฮ้ยขออะโวคาโดอึ๊บ
สีดำอ่ะ
เอาเลม
ส่งแล้วถั่ว
เอาเลมอนให้กู
มะนาวอึ๊บอุ้ยแบกโคตรแบกเฮ้ยขอผักชีหน่อยเร็ว
ของอะไรมาเต็มจานกูเลยเนี่ยของอะไรเต็มจานกูเลยไม่ได้ ของอะไรเต็มจานกูหมดเลยโอ้โหเหี้ย
ผักชีกับอะไรโอ้อะโวคาโดมึงทิ้งนะเมื่อกี้
กูต้องการ
เอาอะโวคาโดมาคนโอ้โหคนโดนน้อง
เอาเอาสปาเกตตี้มาเอาสปาเกตตี้มาสปาเก
เอาชีสให้กูเอา
ขออะโวคาโดหน่อย
ตตี้มา
ชีสให้กูเอาชีสให้กู
ขออะโวคาโดเอาชีสไปเอาชีสไป
เอาชีสให้กูเอาชีสให้กูเอาชีสมากูชีสชีส
ขออะโวคาโดด่วน ทุกคนเออ
อะโวคาโดกูให้ไปแล้วอ่ะ
ปึ๊บเออ
เอาสีดำมาสีดำเอาของเน่ามาดิของเน่ามาดิ
อันนี้ของดำส่งมาแล้ว
ไม่
ไหนมันมีเลย
มึงเอาชีสมาให้กูดิ
ขอชีสหน่อยขอชีสหน่อย
เอาของดำให้กูสิของดำอ่ะ
ชีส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 
อะโวคาโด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 
อะโวคาโดเอาอะโวคาโดเอา
ของดำอ่ะของของดำอ่ะของ
เออสวย
ของ
อ่ะเดี๋ยวผัก
สวย
เอาของดำมาไอ้สัตว์เอา
ข้าวโพดเอา
เออ
ของดำมา
เอออะโวคาโดอะโวคาโด
เอา อะโวคาโดอะโว
ไอ้เหี้ยใคร
อะโวคาโดเออ
คาโดอะ
ส่งอะไรวะ
สวย
โวคาโด
ชี้ผักชีผักชี
เอาอะโวคาโดกูเอา
สวย
ผักชี
นี่ส่งคืนมา
เอาเอาเอาเลมอนมาเอาเลมอนมาเอาเลมอนมา
ผักชีผักชี
ขออะโวคาโดหน่อย
ผักชีผักชีผักชีผัก
อะโวคาโดอะโวคาโด เฮ้ยอึ๊บอึ๊บเฮ้ยเอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาขอดำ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 คืออะไรนะ
ผักชีอ่ะถั่วแระเอาถั่วแระมา เอาถั่วแระมา
แต่ว่าพี่อยู่ข้างๆกันดิใช่ปะ
จานจานดูอึ๊บ อะโวคาโดอึ๊บ
ใครมาส่ง
เอาถั่วแระ
เฮ้ยโอ้โห
ถั่วแระมา
ใครมาส่งให้กูโคตรเยอะเลยไอ้เชี่ยแหลก
ของเต็มตัวกูเลยเนี่ย
เอาเลมอนมาเลมอนเอาเลมอน
ไอ้แหลก
เลมอนนะอ่ะเลมอนเอาไป
มาเลมอน เลมอน
ขอทั่วของลันเตาขอทั่วลันเตา
ใครส่ง ใครส่งให้กูเยอะแยะเลยวะ
ถั่วลันเตา
อะโวคาโดสีเขียวอ่ะสี
ใคร
อะโวคาโดอ่ะ
เขียวอยู่ไหน
ไอ้จากสายดองวะล่ะ
นี่ขอดำขอสีดำหน่อยเออเออเออ
จากสายดองงานแล้วเหรอกาย
อะโวคาโด
ขอสีเขียวนะสีเขียวสีเขียวฮัลโหลฮัลโหล
อือสีดำอ่ะ สีดำสีเขียวอะไรอ่ะอ่ะผักชีอ่ะอ่ะสีเขียวอ่ะ
สีเขียวอะโวคาโดอ่ะเอ้าเหลืองมาเหลืองมาเอ้า
เอา เอาเอาเอา
เอาเส้นสปาเกตตี้สปาเกตตี้
เอาไปเพื่อน เอาไปให้หมด
สปาเกตตี้สปาเกตตี้
กูอยู่กูเยอะจัง
สปาเกตตี้
ตีทำไมแล้ว
สปาเกตตี้ไอ้สัส
ใครอยู่ข้างๆกูเนี่ยฮัลโหลไม่รู้เลยเนี่ย
เอาสีดำสีดำสีดำ
ขอมะนาวขอมะนาวหน่อยส่งสีดำไปแล้วส่งสีดำไปแล้ว
สีดำสีดำสีดำ
เฮ้ยส่งมาทำไมอ่ะสีดำก็ส่งไปแล้ว
ล่าสุดจาน
เฮ้ย
ล่าสุดจานควายไปแล้วล่าสุดจานควายไปแล้ว ของโคตรเยอะ
อะโวคาโดมาอะโวคาโดอะโวคาโดฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยไม่เอาอะโวคาโด เฮ้ย
เอานี่ไป
อะโวคาโดอยู่
ขอถั่วถั่ว
พวกมึงอะ
กูสิบ
ลันเตาอืม
อะโวคาโดอยู่กูสิบกว่าลูกอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ
มะนาว กูขอมะนาวกู
ไอ้เหี้ยนี่
ขอมะนาว ขอมะนาวหน่อย
เอาไปหมดเลย
กูขอถั่วลันเตาหน่อย
ไปหมดเอาไปหมดอะไรเยอะโคตรเยอะ
โอ้โหส่งอะไรว้าว
Bruh.